สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Whatphone TV นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนที่ซื้อสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตมาใช้งานกันนะคะ ก็คงอยากจะใช้งานกันเป็นนานๆนะคะ และวันนี้ฟิล์มก็มีเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือการดูแลรักษาแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมี สาม ข้อง่ายๆนะคะ ถ้าทำได้ตามนี้นะคะ รับรองว่าแบตเตอรี่ของเพื่อนๆเนี่ยจะมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ข้อแรกนะคะ อย่าปล่อยให้แบตหมดเกลี้ยงนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าพอหมดก็ชาร์จใหม่ไม่เห็นจะเป็นไรเลย แต่แบตเตอรี่ในปัจจุบันนะคะ เป็นแบบลิเธียม ซึ่งถ้าปล่อยให้แบตหมดเกลี้ยงบ่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้แบตเตอรี่ของเรานะคะ เสื่อมสภาพเร็วขึ้น และคายประจุออกมาเรื่อยๆนะคะ ส่งผลให้ความจุของแบตเนี่ยลดลงตามไปด้วย และการใช้งานสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตของเราเนี่ยก็จะน้อยลงตามไปด้วยเช่นกันนะคะ ฉะนั้นถ้าแบตเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ควรที่จะชาร์จได้แล้ว แต่เดือนนึงเนี่ยเราก็ควรที่จะปล่อยให้แบตหมดเกลี้ยงนะคะ สักครั้งหรือว่า สอง ครั้ง เพื่อเป็นการรีเซ็ตแบตนะคะ แต่ไม่ใช่ปล่อยให้หมดทุกวันนะคะ อันนี้ไม่ดีนะ ข้อ สอง ไม่ควรใช้ที่ชาร์จปลอมนะคะ ทั้งสายชาร์จและตัวอะแดปเตอร์ รวมไปถึง power bank ที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ การใช้ที่ชาร์จปลอมนั้น ซึ่งการจ่ายไฟเนี่ยจะไม่มีความสม่ำเสมอเท่ากับที่ชาร์จของแท้นะคะ นั่นก็จะทำให้ส่งผลเสียต่อตัวแบตเตอรี่ของเราทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไวขึ้นนะคะ และอาจจะเกิดอันตรายอย่างไม่คาดคิด เช่น แบตเตอรี่ระเบิด ที่ชาร์จไหม้ เพราะฉะนั้นนะคะ ควรที่จะใช้ของแท้หรือว่าของที่มีมาตรฐานจะดีกว่านะคะ ข้อ สาม อย่าให้แบตเตอรี่ร้อนมากจนเกินไป หลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าแบตเตอรี่มีอุณหภูมิที่สูงเกินมาตรฐานเนี่ย จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วขึ้นเหมือนกัน ปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดความร้อนนะคะ อย่างเช่น การใช้งาน สามจี หรือว่า Data อย่างต่อเนื่องนะคะ ทำให้เกิดความร้อนไวขึ้นกว่าปกติได้เหมือนกันนะคะ การชาร์จแบตไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ อันนี้ไม่ควรนะคะ เพราะจะทำให้แบตของเราเนี่ยทำงานหนักกว่าปกติ และทำให้เสื่อมได้ในที่สุดนะคะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ เชื่อว่าเทคนิคเหล่านี้เนี่ยจะช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนของเพื่อนๆนะคะ ให้ได้ใช้งานกันไปนานๆ ไม่เสื่อมก่อนเวลาอันควรแน่นอนค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบทริคง่ายๆ หรือว่า ดี ไอ วาย เก๋ๆ ก็อย่าลืมกด Subscribe Whatphone TV ด้วยนะคะ